Tiablo Tiablo นะครับ ก็เป็นไฟฉาย ที่เคยมี ชื่อเสียงนะครับในอดีตอยู่ เมื่อสักน่าจะประมาณสักสิบปีสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉายที่ผมซื้อ จาก Lazada นะครับ ซึ่งก็เป็นของขาของค้างสต็อกนะครับ ของเก่าค้างสต็อก มีมันมีแค่อย่างละตัวเท่านั้นนะครับ ซึ่งรุ่นอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันข้างๆจะเขียนว่าโมเดล TL-1 IDC นะครับ ซึ่งก็ เป็นไฟฉายที่ออกมานานมากแล้วนะครับ ปัจจุบันก็เลิกผลิตไปแล้ว ในนี้ก็จะเป็นคำขอบคุณนะครับ จากร้านค้าไฟฉายที่สั่งมาไม่แน่ใจว่าร้านเขาอยู่ที่ไหนนะครับ หน้าร้านแต่ว่าตัวนี้ก็ซื้อเป็นใหม่แต่เก่าเก็บมานะครับ ก็คือไม่เคยใช้งาน ในแพ็คที่ให้มาจะมีสายคล้องนะครับ เป็น lanyard กับ spare O-rings นะครับ น่าจะให้มาประมาณ สาม หรือ สี่ เส้นนี่แหละในนี้นะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟฉายไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ แล้วก็จะมี warranty card ของ Tiablo นะครับ ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเนี่ย Tiablo ยังผลิต ไฟฉายอยู่อีกหรือเปล่านะครับ หรือว่าบริษัทไม่มีการ ผลิตอะไรออกมาอีกแล้วนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยว ใครสงสัยอะไรก็ลองแวะไปดูในเว็บไซต์ tiablo dot com ได้นะครับ คู่มือก็จะเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ ด้านนี้ ส่วน ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นรายละเอียดคร่าวๆของไฟฉายตัวนี้นะครับ ซึ่งราคาที่ผมซื้อมานะครับ ก็ประมาณ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ราคาเต็มที่ bezel จะเขียนไว้เลยว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งเป็นไฟฉายที่ เลิกผลิตไปแล้วตกรุ่นไปแล้วนะครับ นานมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ราคาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้นะครับ ว่าปัจจุบัน ราคาสมัยนั้นนะครับ เอามาอ้างอิงว่าเป็นราคาซื้อปัจจุบันไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้ผมซื้อเหมามาจากร้านค้านะครับ เป็นร้านออนไลน์ ซึ่งเขาก็ไม่ได้จะเก็บแล้วนะครับ น่าจะซื้อไฟฉายตัวนี้มานานมากแล้วนะครับ แต่ว่าก็ขายไม่ได้ หรือว่ายังไม่มีใครมาเห็นนะครับ แต่ผมเห็นก็ไปต่อรองขอซื้อต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉาย Compact Everyday Carry นะครับ ซึ่งก็จะมีขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ตัวไฟฉายน่าจะยาวประมาณสัก หก นิ้วนะครับ ห้าถึงหก นิ้วได้ ก็เป็นโครงสร้างที่ทำด้วยอลูมิเนียมอลลอยอโนไดซ์สีเทา ซึ่งงาน Tiablo เมื่อก่อนนะครับ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างถือว่าเป็นไฟฉายแบรนด์หลักๆ แบรนด์ต้นๆแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ารุ่นอาจจะมีไม่เยอะเท่า Fenix เท่า Jetbeam Nitecore หรือว่า Olight สักเท่าไหร่นะครับ Tiablo เองเนี่ยเมื่อก่อนเคย เป็นไฟฉายแบรนด์หนึ่งที่บริษัทไทยพาวเวอร์ไลท์เคยจำหน่ายด้วยนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆ คือหมดสัญญาหรือว่าตัวโรงงาน Tiablo เองเนี่ยไม่ผลิตไฟฉายเทคโนโลยีใหม่ๆออกมาแล้วนะครับไทยพาวเวอร์ไลท์เองก็ ทยอยระบายขาย Tiablo รุ่นที่เคยมีอยู่ทั้งหมดนะครับ ออกทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมตามหาอยู่นะครับ ตอนแรกก็ไม่เชิงว่าตามหาหรอกแต่ว่า Tiablo เนี่ยผมมีอยู่ไม่กี่รุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัวไหนที่ยังไม่มีก็เป็นตัวที่น่าสนใจสำหรับผมเสมอนะครับ โครงสร้างก็เป็นอลูมิเนียมอโนไดซ์สีเทาอมเขียวนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะงานนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลย ส่วน bezel นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น stripe bezel สี่ ปุ่มนะครับ เลนส์เป็นกระจกนะครับ เป็นแก้ว temper glass แล้วก็ข้างในก็จะมี reflector เป็น orange peel reflector นะครับ จับคู่กับ แอล อี ดี ซึ่งในนี้จะเป็น แอล อี ดี ของ Cree นะครับ บอกเลยว่าเป็น Cree เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ XR-E Q ห้า ดับเบิลยู ซี นะครับ ก็คือเป็น Cree รุ่นเก่ามากเลยนะครับ ความสว่างสูงสุดรุ่นนี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ลูเมนส์นะครับ แล้วก็สามารถใช้แบตเตอรี่ Alkaline Double A นะครับ หนึ่ง ก้อนได้ ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับแบบลิเธียมแบบที่ rechargeable นะครับ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ ลิเธียมแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ rechargeable nickel metal hydride หรือ alkaline อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ สรุปคือตัวนี้สามารถรองรับแรงดันไฟตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง โวลต์ ไปจนถึง สี่จุดสอง โวลต์เลยนะครับ ใช้งานได้ปลอดภัยนะครับ สำหรับ ความสว่างอะไรเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ ส่วนหัวก็ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดู สมัยนั้นก็ดูค่อนข้างเท่ดีนะครับ มีริ้วเป็นเส้นอยู่บริเวณหัว bezel แล้วก็จะมีหัว stripe หยักๆอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่บอกว่า แอล อี ดี เป็น Cree X R E Q ห้า C W นะครับ ก็เป็นตัวที่ปัจจุบันเขาไม่นิยมใช้กันแล้วนะครับ เป็น แอล อี ดี รุ่นเก่า เดี๋ยวผมซูมให้ดูข้างในก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ XRE Q ห้า นะครับ เลิกผลิตไปแล้ว เลิกใช้ไปแล้วด้วยนะครับ อ้าว ยังผลิตอยู่แต่ว่าเขาไม่นิยมใช้แล้ว เพราะว่ามี แอล อี ดี รุ่นใหม่ๆ ที่มีกำลังสูงขึ้นสว่างขึ้น แล้วก็กระแสไฟอะไรการกินพลังงานเนี่ยสม่ำเสมอ แล้วก็เหมาะกับการใช้งานปัจจุบันมากกว่านะครับ บริเวณคอไฟฉายมีลักษณะเป็นเหลี่ยมๆ ซึ่งตรงนี้ก็จะออกแบบมาเพื่อช่วยในเรื่องของดีไซน์นะครับ กับ anti rolling ก็คือเป็นตัวที่ช่วยเบรกไฟฉายเวลาวางบนผิวพื้นผิวที่เรียบแต่ว่าเอียงนะครับทำให้มันไม่หมุนกลิ้งไปเยอะ แล้วก็ตัวไฟฉายเองก็จะมีการทำ knurling เป็นลักษณะ diamond สลับกับพื้นที่เรียบนะครับ เป็นการสกู๊ปเป็นเหลี่ยม ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ มีชื่อรุ่น ที แอล วัน แอล ที แอล วัน IDC Serial Number อยู่บริเวณด้านล่าง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นชื่อยี่ห้อ Tiablo นะครับ Tiablo นะครับ .com ลองเข้าไปดูได้เป็นรูปนกเหยี่ยวนะครับ ส่วนท้ายเองก็จะเป็นลักษณะเป็นทรงกระบอก แล้วก็จะมีรูสำหรับใส่สายคล้องมือ อยู่นะครับสองฝั่งเลยเป็นทรงแคปซูลนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์ท้ายเองเป็นสเตนเลสหรือเป็นอลูมิเนียมผมไม่แน่ใจแต่ ดูเหมือนจะเป็นสเตนเลสนะครับสวิตช์สเตนเลสอยู่ด้านนอก แล้วก็ตัวสวิตช์เองก็แบนเรียบนะครับทำให้เราสามารถที่จะวาง test stand ได้ anti rolling ได้ได้ด้วยนะครับประมาณหนึ่ง คราวนี้เราลองมาดูข้างในกันนะครับ ไฟฉายสามารถถอดได้จากฝั่งหัวและฝั่งท้ายนะครับ ฝั่งหัวเราจะเห็นว่ามี O-ring สีขาวขนาดใหญ่นะครับ กับเกลียวเป็นเกลียวเบอร์เนอลูมิเนียมมี contact นะครับ ไม่มีสปริงตรงบริเวณหัว ตัวนี้ไม่ได้แถมแบตเตอรี่มาให้นะครับ ผมใส่แบตเตอรี่เข้าไปเอง เดี๋ยวผมลองหล่อลื่นเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองหล่อลื่นดู รีวิวอาจจะยาวสักนิดนึงเพราะว่ามัวแต่หล่อลื่นนี่แหละนะครับ โอเคนะ วิธีหล่อลื่นก็คือฉีด หรือว่าบีบตัว grease นะครับ เป็นซิลิโคนหล่อลื่นไว้ นิดเดียวนะครับ ใส่ไว้นิดนึงนะครับ ให้มัน ป้องกันการเสียดสี แล้วก็ป้องกันการกรอบแตกของตัว O-ring นะครับ บางทีเก็บไว้นานมันแห้งนะครับแบบเนี้ยมันแห้งนะครับ แล้วก็เติมตัว grease เข้าไปนิดนึงนะครับ แค่นิดเดียว อาจจะสัก สองสาม แต้มก็ได้ แค่นี้นะครับ เราไหนแล้วแกะมาดูแล้วนะครับ ก็ บริเวณท้ายเองก็จะมีสปริงโหลดนะครับ เป็น contact ซึ่งตรงนี้ก็ดูเหมือนกับว่าจะมีขี้เกลือขึ้นนิดนึงแล้วนะครับ เพราะว่ามันเก็บไว้นานมากนะครับ เห็นไหม นะครับ อาจจะต้องทำความสะอาดกันนิดนึง หรืออาจจะเป็นอ่าเป็น alkaline รั่วหรือเปล่า แต่ตัวไฟฉายยังใช้งานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดเนาะใช้น้ำยาล้าง contact ล้างออก แล้วก็ท้ายเองก็เป็นเกลียวนะครับ มีท่อเป็นท่อแบบเหมือนเป็นท่อเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้งานก็เป็น alkaline นะ ผมทดสอบโดยใช้ alkaline หมุน กลับเข้าไปโดยใส่ตัวแบตเตอรี่ alkaline นะครับ Double A นั่นเองนะครับ สอง เอ นะครับ ไปทางหัว แล้วก็หมุนตัวฝาท้ายกลับเข้าไปนะครับ คราวนี้เราลองมาใช้งานดู ผมจะลองใช้จาก Double A แล้วกัน เพราะว่า หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับ ในสเปคนี้บอกไว้นะครับว่า แบตเตอรี่ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ใช้ได้ เจ็ดสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ หกสิบ นาที run time ที่โหมด low ความสว่างนะครับที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตเตอรี่ใช้ได้ หกสิบ นาทีที่โหมด high นะครับตัวนี้ แล้วก็ run time นะครับ หกสิบ ชั่วโมงนะครับที่ low ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับ reflector เป็น orange peel ตัวนี้ใช้ อลูมิเนียมอลลอยนะครับ ที เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า อลูมิเนียมอลลอยนะครับ เป็น Hard Anodized Type สาม เป็น ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับ ไอ พี เอ็กซ์ แปด แล้วก็ มีความยาวทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้ามิลลิเมตรก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ แรงดัน ศูนย์จุดเก้า ถึง สี่จุดห้า โวลต์เลย ใช้ เอ เอ ก็ได้ใช้ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะครับ คราวนี้เราลองมาดู ยู ไอ นะครับ ใช้งานก็ แตะสวิตช์ครึ่งทางติดนะครับ ปล่อยสวิตช์ดับ นะครับ โดยแสงจะมีทั้งหมดที่ผมเห็นจะมี low กับ high แล้วก็จะมี strobe นะครับ โดยแสงจะจดจำ หรือเปล่านะครับผมปิดที่ strobe แล้วกันนะครับ สักครู่หนึ่งถ้าผมเปิดมาอีกโดยไม่รีบมากนะครับ ก็จะจำอยู่ strobe แต่ถ้าเกิดผมรีบก็คือ tap มันจะเป็นการข้ามโหมดไป high low strobe นะครับ เราต้องการจะให้มันจำโหมดอะไรก็ คลิกลงไปเท่านั้นนะครับ โดยสวิตช์ตัวนี้จะเป็น forward click ด้วยนะครับ แสงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู นะครับ แสงก็จะเป็นลักษณะคือมี hotspot ใหญ่ spill หนา แสงติดขาวเลยนะครับ ไม่ค่อยอมเหลืองเท่าไหร่ ที่ระดับ high นะครับ แล้วก็ ปิดนะครับ แล้วก็ tap สวิตช์อีกก็จะเป็น low แล้วก็ strobe นะครับตามลำดับ ซึ่งก็จะเป็น strobe จังหวะแบบสม่ำเสมอนะครับ ค่อนข้างเวียนหัวเลย นี่ก็เป็นลักษณะของ pattern แสงกับ output นะครับ ซึ่ง ในคู่มือนี้ maximum นะครับอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ลูเมนนะครับ วงเล็บต้องใช้แบตเตอรี่ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ runtime รวมนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ นาที นะครับ runtime โหมด high นะครับอยู่ที่ ประมาณ High and sixty hours at low นะครับ หกสิบ หกสิบ ชั่วโมงที่โหมด low นะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟฉาย EDC ตัวหนึ่งที่มี switch forward นะครับ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยคุ้นเคยกับเราเท่าไหร่นะครับ สวิตช์รวมถึงยี่ห้อด้วยนะครับ tap ครึ่งทางติด แต่มันจะจำอยู่โหมดล่าสุดที่ใช้นะ อย่างผมเลือกโหมด low นะครับ ก็จะจำอยู่โหมด low โหมด low เนี่ยเท่าที่ดูน่าจะประมาณ คิดว่าน่าจะประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ลูเมนได้นะครับ ประมาณแต่ high เนี่ยสองร้อยสามสิบ ที่ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ มันจะจำนะครับ แค่ tap สวิตช์เท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็น ยู ไอ ง่ายๆนะครับ คลิกก็เลือกโหมดนั้นนะครับ low strobe high นะครับ แค่นี้เลยนะครับ นี่ก็เป็น Tiablo TL-1 นะครับ เป็นไฟฉายตกยุคแล้วนะครับ ตกรุ่นแล้ว มาเข้าคอลเลกชันตัวหนึ่งที่ผมสะสมอยู่นะครับ ซื้อก็มาหลักร้อยบาทนะครับ จริงๆ ราคาเต็มหลักพันปลายๆเลย ผมซื้อมาหลักร้อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.